เอาละสวัสดีคุณอยู่กับผม PYCSRJ และนี่คือ Hero of Newerth หรือเกม Hon นะฮะ มาแบนตัวก่อนเลยดีกว่า ตัวดึงก่อนเลยฮะเดโวกับเพซูเนอร์นะครับ ตัวที่ผม ชอบมากๆนะครับสองตัวนี้ ลากมาให้เพื่อนลมยิงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Mid War นั่นเองฮะ เล่นเร็วจบเร็วนะครับ พึ่งความสามารถของฮีโร่ในทีมเป็นส่วนมากนะครับ มาสนุกกันแน่นอน ดูซิว่ามีตัวอะไรเหลือให้เราเล่นบ้าง เฮ้ยจะดับโนแมสมาหรือเพื่อนนายคิดดีแล้วใช่ไหมฮะ แบบนี้โนแมสโดนปักหวาดนี่คือเห็นเลยฮะปักหวาดประมาณ2อันนี้ก็เห็น มากเลยนะครับ จริงๆก็เกรียนนะฮะโนแมสถ้าเกิดเล่นไปนี่เกรียนมาก เล่นอะไรที่มันเป็นประโยชน์ดีวะ เอาแบบที่เป็นประโยชน์กับทีมนะครับ ดูก่อนซิ มีตัวอะไรบ้างเอ่ยฝั่งนู้นดาวบาคิลี่และไพโรแมนเซอร์ไปแล้วนะครับ
Pyromancer.
ผมควรจะดาวเลย Blacksmith หน่อยไหม stun ซัดเล่น stun ให้เพื่อนหน่อยดีไหม เอ้ยผมมีตัวอวตารมันป่ะนะ
Silhouette.
ผมไม่มีมันเลย อ่ะ Blacksmith ก็น่าเล่นตัวอะไรดีเอออ่ะเล่น Blacksmith ก็ได้มา Blacksmith นะฮะไม่เคยเล่นเลยนะครับผมชีวิตนี้
Blacksmith.
ที่ว่าเห็นเล่นๆนี่ก็คือสุ่มเล่นฮะหรือไม่มีคนอื่นเล่นให้นะครับมา
Emerald Warden.
ตัว stun ก็ต้องเป็นเรานั่นเองนะครับผมเราจะเปิดให้เพื่อนเราจะเน้นช่วยเหลือไม่เน้น kill นะครับเราจะออกของแท้งไปช่วยเหล่าทีมของเรานั่นเอง ครับผมมาดู โอเคออก1 2 3นะฮะอัพ1 2นำแล้วฮะเกมนี้ โอเค buff ให้ตัวเองคือ16ความเร็วการเคลื่อนที่ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น30ระยะการร่ายเวทบวก30เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% และความเร็วในการโจมตี 10% และควรจะ buff ให้เร็วมานอนนะฮะอ่ะ power supply มา mana 3ขวดนะครับเลือด1ขวด 5 2ก็อย่างที่ว่าคือโยนลูกไฟใส่ศัตรูนะครับทำให้เคลื่อนไหวช้าลงแล้วก็ burn เลือดเป็น overtime ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ออกคาถาฟ้าได้ใช่ไหมตัวนี้ โอ้โหต้องออกคาถาฟ้าแล้วก็ออกนี่ของเวทพวกนี้มา เพื่อได้ท่าหนึ่งแรงๆนะครับปิดโยนเป๊ปก่อนเลย นี่ตัวดีเลยเนี่ยชอบโยนผมไม่ให้ศัตรู kill นะฮะ ผมควรจะออกคาถาฟ้าให้ใครดีเป๊ปดีไหมหรือเลวานอร์ เฮ้ยไอตัวเลวานอร์มันออกให้ได้ไหมวะไม่รู้อ่ะ แต่สิ่งแรกที่น่าจะออกนั่นคือคาถาฟ้าแน่นอนนะครับโว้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  โอ้โหโดน5วิ โดน5วิ เอามาดิเฮ้ย นี่ไงเราจะไปไหนจะไปไหนฮะจะไปไหนนี่มาโชว์สเต็ป มาโชว์เต็ปแบบว่าเฮ้ยกูเข้ามาปุ๊บก็จะท่าหนึ่งออกไปฝันไปเหอะกูพูดคำเดียวเลยฝันไปเหอะ ปาท่าสามใส่ระเบิดต่ำนะฮะเมื่อกี้โชว์แอคโชว์แอคโชว์แอค เฮ้ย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 มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยมันเถอะไอ้สัตว์ ไปไหนละไอ้สัตว์เลยเค้นไปไหน เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออ เออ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 ยำมันยำโนแม็กคิวไปสอง โนแม็กคิวไปสองฟา ตอนนี้ฟาโรห์กำลังโดนอยู่ ตอนนี้ฟาเอ้ยได้เอ้ยนี่ไง สาดไฟใส่ไปปึ๊บตีเข้าไป ตีเข้าไป เออต้องงี้ เด็กเบิร์นผมเบ้าไม่รู้อ่ะ ทำ1-2นำอย่างเดียวนะครับตรงนี้มาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนกู ช่วยเหลือไป2ตายไป1นะฮะ เอาเป็นรองเท้าอะไรมาดีเอ่ย มาเด่น ไอ้เหี้ยนี่ไงสัตว์ทุบมันทุบมันสวยนั่นแหละยอดเยี่ยมเออตายไปตาย3ไหมยอดเยี่ยมเพื่อน นี่ไงเบิร์นใส่ไปฆ่ามัน ฆ่ามันสวยได้1ตัวครับโอเคอัพ1 2 1 2โอ้โหมา โดนหอกกันเรื่อยๆนะฮะทีมผมไปเข้าไป เฮ้ย วาเดนเขามีไอ้นี่ว่ะอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหร้อน ผมควรจะออกเป็นรองเท้าเนี่ยรองเท้าโกมาเชลแล้วกันมา เราได้มี damage ไว้ใช้5 วิ ช่วยบล็อกกูด้วยโอ้บล็อกกูด้วยเพื่อนลาก่อน มึงตันมึงตันใครอ่ะเพื่อนโอ้โห เต็งเลยจังหวะเมื่อกี้ไป กูจิ้มกูจิ้มกูจิ้มสวยโคตรเทพเมื่อกี้จังหวะโคตรเทพ6-8มาดิไอ้ตัด มาดิครับ มาดิครับ โว้ โอ้โหโว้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 แตกแปะ เอฟแม่งตันใครอ่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย ไม่เชื่อเลยมาดิครับไอ้เชี่ยเนี่ย บึ้ม ปึ้งปึ้งตายสวยหนีวิ่งหนี อยู่ทำไมล่ะ อยู่คนเดียวไม่ไหวฉันกำลังจะตายนะฮะ เก็บออกเท้าฟ้าดีกว่านะครับเพื่อใช้อันติเลยนะฮะไม่รู้ว่าเราอาจจะติดมันติแค่คูณ4คูณ5คูณอะไรก็ว่าไป ทุบ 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 ทุบเข้าไป แล้วแต่นะฮะเราอาจจะมีติดมันติแค่สูงสุดคูณ4โอ้โหบอกเลยว่า เราให้วาเด้เก็บนะครับผมเรื่องของ damage พวกนี้ เอามาดิครับ กูโยนลูกไฟใส่นี่ไงนะ มาเก็บตั้งออกเท้าฟ้าก่อนเลยนะครับแล้วเอาเป็นของเวทนั่นเองเราจะได้โจมตีแรงๆนะฮะระเบิดตั้ม เอาเฮ้ย นี่อะไรสัตว์เกาเหรอเกาเหรอเกาเหรอ เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันสวยกูตายแล้วไปกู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 กูไปแล้วไปไปอุ้ยหอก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 กูหลบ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 เดินหนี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 มาดิ นี่แน่แล้วเดินหนี <laughs> สะใจ โอเค เพื่อความชัวร์แล้วกลับบ้านเฮ้ยเหี้ยแม่งไอ้เชี่ยวไวคิรี่ว่ะมันก็วิ่งตรงไปหามันเนาะไอ้สังขวานเอ้ย เอาไอ้เชี่ยโนแมสแม่งมา จ้าเอ๋โอ้โหไม่น่าสตันเบ้าเลยไอ้เชี่ย ตายผมแบบฟรีๆตายผมแบบโง่ๆนะครับขอโทษด้วยนะฮะเมื่อกี้ที่ผมตายโง่ๆนะครับ จริงๆทีมผมนี่มันสกอร์ดีกว่าเยอะเลยนะ ด้วยสภาพฮีโร่เนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลยมีผมมีเป๊ปมีเลวานอร์เนี่ย จริงๆควรจะจัดการฝั่งนั้นได้สบายๆนะครับแต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย มาดู เป๊ปแม่งเมื่อไหร่จะมี blink วะเพื่อนกูลองมี blink อยู่นะเว้ย เฮ้ยหอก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  เอาไปเปินแม่งเลย สวย เป๊ปนี่เขาน่าจะตันพลาดไป 2-3 จังหวะแล้วนะฮะทำให้จังหวะการเล่นนี่เสียไปเลย นะ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ถือโทษโกรธเพื่อนเอา ผ่านหน่อยไหม อ่านดูซิ Staff of the Master จะเปลี่ยนความสามารถของริชชี่ใช้ 20% ฮะของมานาทั้งหมดเพื่อร่ายไฟเอ้ยท่าอะไรอ่ะ เอามาดิ มันปักหวาดให้คุณไม่เห็นอ่ะโอ้โหเร็วกว่าน้อยจะตาย
ตั้งเต็มบาทาล่อซะมือแหกศอกแตกกันไปเลย
เออฆ่ามันฆ่ามันสวยสวยนั่นแหละเพื่อนยอดเยี่ยม เออตรงนี้โอ้โห ไอ้เหี้ยกูโดน หลาย skill จัดกูโดนหลาย skill จัดโอ้โหตายสวยแตกยอดเยี่ยมฆ่ามันสวยจิ้มจิ้ม ไอ้เหี้ยเร็วน้อยจิ้มมันเพื่อนจิ้มมันสวยฆ่าไปครับโอ้โห แฮตทริกไหมเนี่ย2ตัวอ๋อไม่แฮตทริกนะฮะ ฝั่งนู้น15ฝั่งผม14นะครับเอา ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นเหี้ยของมันนะฮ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 ะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ ติดเข้าไป คือเป๊ปคือเป๊ปมันเป็นอะไรไอ้ของมันวะ ตาย
โอ้โห ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
โง่ไอ้เหี้ยเอ้ย เป๊ปเป็นไรเฮ้ยเพื่อนเป๊ปเพื่อนมึงเล่นอะไรวะ ความหมายของทีมไอ้เหี้ยแม่งเลยโคตรโคตรน่าโดนเมาโคตรน่าโดนมาเตะแขนเลยไอ้สัตว์ วันนี้จ้าวันที่กูมาแล้ว <laughs> เดินหนี โดนถ้าเกิดโดน skill เรา stun นี่คือตายเลยนะครับผม สำรวจ map ก่อนเนี่ย แล้วแบบว่ามึงแม่งไปยืนตรงนั้น ไม่ใช่ ไปยืนนะไปปักหวาดไปปัก trap ตรงนั้นก็ยิบเดินติดอยู่วะ อะไรอ่ะโอ้โหแม่งโดนดาบว่ะ เก็บตังค์ซื้อ item ชิ้นสวยอีกสักหนึ่งชิ้นฮะแล้วเราก็จะทำการซื้อหว่างมาปักให้เพื่อนบ้าง โอ้โหตายดิมีคนครับ ออก มันออก spell thunder มันออกมาทำไมอ่ะ สัตว์มันเฮ้ยเหี้ย โอ้โหโว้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  นี่ไงล่ะ multicast ไป อัพหนึ่งรันอย่างเดียวกูเฮ้ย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 เพื่อนกู
Regeneration.
โคตรจะสันขวาน เฮ้ยมาดิ มึงเข้ามาดิคำเดียว นี่ไงสัตว์โอ้โหเฮ้ยช่วยด้วย เอ้า แล้วไอ้เชี่ยฟาโรห์มันทำอะไรเมื่อกี้กูเห็นนะมึงทำไมมึงการ52มั่ว โคตรจะสังขวานเข้ามัน ฆ่ามันดีนะ ติดปะ มันไหนวะ เมาส์กูอยู่ไหนติดตายไปดิเหี้ย มาแล้วโนแมสมาดิ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูมันเล่นจังหวะอะไรกันเนี่ยมันเล่นจังหวะนรกกันเหรอหรือไง20-20นะจริงๆทีมผมมันควรจะขึ้นจริงๆทีมผมมันควรจะขึ้นนำมาก มากไปกว่านี้แล้วโอ้โหเฮ้ยไอ้เหี้ยมาดิเช่น ไอ้สัตว์ ปลาหมึก เข้าไปเข้าไป เข้าไปตายสวย จิ้มสวยจิ้ม มึงฆ่านินจาสิเนี่ยไอ้นินจาเนี่ยมันโง่ฆ่ามันจิ้มสวยมาแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ ฆ่ามันฆ่ามันครับสวย ฆ่ามัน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 มันอยู่ไหนวะ มาแล้วโนแมท โอ้โหมันออกบิงไอสัตว์เอ้ยใช่ไหมเย็ดเคมึงโอ้โหมันรู้จักการตัวรอดดูการออกบิงเอ้ยเอามัน เอามึงโง่ นี่ไอ้เหี้ยตายไป
เด็กๆไปน้อง
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยำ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  ช่วยพวกมึงโอ้โหเหี้ยมึงช่วย skill มึง
โคตรโหดเลยแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ไปดิไปดิไปดิ ไปดิ ไปดิเพื่อนสวยนั่นแหละ
สุดยอดกล้วยทอด2ถุง
เอามัน โนแมนโนแมนโนแมนมันไม่จะตามเอากูได้นะไอสัตว์ ได้เล่นอ่ะ จิ้มจิ้มเข้าไปนั่นแหละยอดเยี่ยมโนโอ้โห สุดยอดไปเลยในวันนอเวล14กูเวล9โอ้โหมันโอ้โหมันแค่ตัวเดียว นี่ไอสัตว์มาดิตีเข้าไปเล่นไป นี่ไงโดนเข้าไปโดนเข้าไปอัพ skill แบบอันนี้เองเลย เราได้กระถาฟ้าแล้วใช่ไหม มาเลยบอกผู้คนนี้ว่ามาได้เลย มาถั่วพวกเนี้ย เพื่อนอุ้ย เราได้กระถาฟ้าแล้วนะฮะ เฮ้ย มาดิ สวยแตก สวยยอดเยี่ยมตีเข้าไป ตีเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เออตาย <laughs> ฮ่า อย่าเก๋า เก๋ากับกู นี่ไงสัตว์ ตีเข้าไปติด
โคตรโหดในเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์สุดยอดกล้วยทอด 2ถุง
ไฟร้อนตายอ่ะกูพูดเลยไฟร้อนตายแล้วโอ้โห ทำไมตายไหมวะ ตายสวย ต่อไปเอาเป็น spell charge มาใช้นะฮะ
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
โอ้20มาดิไอ้เหี้ย กูแม่งเกือบไปจิ้มหน้าให้เอาเฮ้ย โอ้ยโดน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 เฮ้ยมันตัวปลอมเพื่อนไม่ต้องไปไอ้นั่นมัน เนี่ยมึงก็เนี่ยมึง เมาไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนกูมึงจะเอาไงฮะโนแมท สวัสดีครับตีเข้าไปตอนนี้ก็ฟางเครื่องไปก่อนฟางเครื่องไปก่อน นี่ไงบัฟให้เพื่อนด้วยเป็นไงล่ะเป็นคนดีเป็นคนดีแล้ว เนี่ยมึงก็ไปเอามาสิเป๊ปไปเอามันดิเป๊ปเป๊ปเพื่อนมึงไม่เอามันนะ โอ้โหจังหวะ ตาย
Regeneration.
เป๊ปมึงแม่งจังหวะมึงช้ามากอ่ะ
เด็กๆไปน้อง นี่บ้าหรือเปล่า
กูเชื่อเลยเป๊ป จังหวะเดียวเสีย ทั้งทีมไอ้เหี้ย รับแม่ง โอ้โหจังหวะร้านนี้แม่งแม่นชิบหาย กูหลบหองก่อนไอ้เหี้ยมาดิ นี่ไงสัตว์ โดนเข้าไปดิ คูณ3มาเมื่อกี้ เรื่องไร่ไฟบอลติดมาติดแคสมากมาถึง3ครั้งโอ้โหสวย โอ้โหมึงยังโดนหอกมันอีกอะกูเชื่อเลย สวยวาเดนยอดเยี่ยมต้องงี้ดิวะออกมา เอาเป็นของเวทมาเลยนะครับผมนม นินจานี่แม่งก็นะ แต่ว่านินจาเขาว่ายังป่วนผมถือว่าไม่มากนะครับผมโอ้โหตาย รากกูไป นี่ไปสวยยอดเยี่ยมเพื่อน ของแมทใช่ไหม เฮ้ย ตายวะ ตายวะ ตีเข้าไปฮึบกูเดินหนีไม่โดนกูยึดทันกูยึดทัน จับมาดิครับ
โคตรโหดในเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ไอสัตว์เอ้ยเดินโอ้โหตายว่ะเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มาได้ของ ปาหนึ่งอัน เฮ้ยหอกอยู่ข้างหลังข้างหลังเอ้ย โนแมสเหรอไอสัตว์โนแมสเหรอเฮ้ยช่วย เออฆ่ามันสวยเพื่อน ตีตีเข้าไปตีเข้าไปนั่นแหละตาม มันตามไหม มาดิครับ โอ้โหจังหวะผมพูดได้เปรียบทีมว้าวเกือบตายไอสัตว์ ว้าวตัวปอบ โง่ดิโง่ดิ โอ้ยังโหดเฮ้ยคิว4ตัว เจ้า ผมแม่งก็เก่งเกิน คนบ้าจะมายอตัวเองโอเคเอาเป็นเจ้านี่มาด้วยนะ เพื่อความแรงนะครับผมออกของแบบของเวมาใช้เลย ตอนนี้สกอร์ผมอยู่ที่11ตาย9นะช่วยเหลือไป20แล้วก็สกอร์ฝั่งผมคือ52ฝั่งนู้นอยู่ที่43นะครับ ตอนนี้สกอร์ฝั่งนู้นก็เพิ่มแล้ว เนื่องจากฝั่งผมก็ตาย
กูนึกว่าเจ๋ง
ด้วยโอเคออกนี่มา มาแล้ว สาดใส่แม่งทุกอย่างหนีจ้าแล้วกูก็เดินหนี สวยยอดเยี่ยมลูกทีม ต้องงี้ โอ้แม่งจัด มีการสแมักดาวผมด้วยยังไงล่ะ แหมยอดจริงๆ โนแมนแล้วไงสาคำเดียว โนแมนแล้วไงอ่ะ ถึงกับไม่กล้าออกมาเลยนะครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนินจานี่แม่ง กะแบบจะปั่นเหรอหรือไง ตีแถบไว้เพื่อนตีแถบไว้ตีแถบไว้โอ้ย โอ้โหโอ้โหนินจานินจานินจาโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้กูตีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูตีคีย์ไปเนี่ย โว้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 ไอ้สัตว์ตีแอสวย ไปแล้วจ้ากูหนีแล้วสวยเอ้าโดนอีกไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะโดนว่ะล่ามัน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 ฟาโล เอาโดนเพื่อนเป็นล่ามัน เออล่ามันไว้ ไอสัตว์เอ้ยมันอยู่นี่ เฮ้ยเฮียน ถ้าเกิดกูเดินไปได้ตายแน่นอนอะ
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
เฮ้ยอย่างมั่นปึ๊บนี่ไงเตะไป ไปเบิร์นหนึ่งทีสวย ร่วงโอ้โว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 ้ โอเคฆ่ามัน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  ไอ้เชี่ยเอ้ยหนุ่มไม้นี่มันหนีเร็วได้ใจจริงๆเว้ย เอาไงจะเอาไงกับมันดีเซ่ไก่นะ โอ้โหยังพวกมึงยังไปตามล่ามันเอามันจนได้นะ เอ๊ะ พอนำค่อนข้างสูงนะฮะเลวานอร์ฝั่งผมนี่คิวไปโคตรเยอะ เฮ้ยติดเฮ้ยติดโอ้โหติดติดโดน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  มาดิไอ้เหี้ยมาดิครับไอ้สัตว์ เดียวเลยมึงอะ อืมอืม อืม อืม อืมไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนโอ้โหโอ้โห
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
โคตรจะสังขวานไอ้สัตว์ โอ้โหโคตรแรงโคตรแรงโคตรแรง ตายตายเข้าไปตายอย่างโง่โง่
<laughs>
เทียม
เด็กๆไปน้อง
กูว่ากูโง่คนเดียวพอแล้วพวกมึงไม่ต้องโง่เป็นเพื่อนกูก็ได้
กูนึกว่าเจ๋ง
ว่าผมเองก็ตายเยอะนะ11ตัวนี้ก็เยอะพอสมควรฮะโอ้โหเรวานอออกมาเป็น ของโหดเลย ไหนวะไหนว่านินจานินจาเอ้ยนินจาปักหลุดเฮ้ยนินจาปักหลุดฆ่ามัน เออเออ เอาเฮียมันดึงเองให้กลับบ้านอ่ะเฮ้ยเฮ้ย กระโดดไปมั่วซั่วเลยเราอ่ะ เอากลาง เรากลางอะไรแบบไอ้แบบว่าไอ้เลอะเทอะอะไรอะเราอะเฮ้ยไอ้โรแมนเสือว่ะ มาเถอะคำเดียวคือมาดิเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ โคตรสวย อุ้ยป้อมตีช่วยกูด้วยป้อมตี
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ใช่ป่ะโอ้โหกูจะตีคีบก็ได้มา
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เอา อืม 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 ขึ้นไป
Double tap
อือหือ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 
ตั้งเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
อือหือ อือหือใช้ตัวนี้ไม่ทันฮะใช้ตัวสตันไม่ทัน มาของ
Invisibility.
ออกเป็นเจาะเกาะไหมไม่ใช่เจาะเกาะอะไรออกพวกเกราะเอาอะไรมาป้องกันดีไหม ชิ้นต่อไปน่าจะออกฮาร์ดอะไรมานะครับผมเป็นอุปกรณ์ชิ้นจำเป็นมา หมัดเดียวร่วงนะครับโนแมสก็โนแมสเถอะ โนแมสคิวไป20เรวานอคิวไป21นะครับเนี่ยเรวานอผมก็ดูเหนือกว่านะครับแต่ว่า ไอ้ตัว โนแมสนี่ก็ bring พิวนั่นเองมาดินี่ไงไปไหนละไอ้สัตว์นี่ป่ะ นี่ป่ะอุ้ยโดนหลังกูโดนหลังกูโดนหลังกูโดนหลังอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโคตรแรงเลยสัตว์หนีดิหนีดิหนีดิครับ หนีดิครับไอ้เหี้ย ไอสัตว์โอ้โหโดนไอ้นี่ด้วย กูโดนท่าเคาน์เตอร์โนแมดิ โอ้โหเฉียดหลังไปหน่อย ตีตี ตี ตีตีตีหลังหักมาอะ เรียบร้อยนะครับเป๊ป เป๊ปมาช้านะฮะไม่ได้ร้านเลยนะครับ โอ้โห สตันก็ไม่โดนด้วย เรวันนอนะฮะ โอ้โหตัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวจริงแล้วปิ้งย่างจริงๆเมื่อกี้ โนแมสอยู่ไหน มึงมากูทีดิไอ้สัตว์ เออ โอ้โหโดนอีกไอ้เหี้ย มึงเข้าไปตายชัดๆไอ้ห่า มันก็จะเอาไงต่อดีเนี่ย ทำไมผมเห็นไอ้ตัวติดมาติดแค่คูณ4อะไรแบบคนอื่นเลยวะ คนอื่นนี่แม่งโหติด ตีติดแล้วติดอีก ลิลิแคสนะครับผมมา ตีเข้ามา ตี ตีตีตีโอ้โห มาออกฮาร์ดแล้วล่ะมา ไม่แน่ก็ต้องออกของประเภทยังไงของดาบสามสีออกฮาร์ดออกอะไรก็ว่าไปนะทำภาษา เฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยโอ้โหพวกมึง ติดมันติดร่างแหกโอ้โห ตาย โอ้โหสับเละโอ้โหโอ้โหทีม อะไรกันเนี่ยตายไปสี่ ทำไมเป๊ปมันเล่นดูง่อยๆอย่างวะ โอเคโอ้โห
ไปสามแล้วเหรอ ไปน้อง
อะไรของทีมแม่งวะ ดูสกอร์เป๊ป97กูว่ากูเล่นโคตรแย่นะเจอไอ้พวกเวนี่เล่นแย่กูอีก เป๊ปออกอะไรบ้างวะ ทาฟ้า ต้องออกให้ใครละต้องออกให้วาเดนไหมหรือว่าฟาโล โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ตาย ไงโดน5 วิไอ้เหี้ยติดเฮ้ยไป นี่ไงสัตว์ นี่ไง กูมีอะไรกูสาดใส่หมดอะ โอ้เป๊ะเพื่อนมึงเป็นอะไรวะฮะมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ดูดิ โอ้เดี๋ยวไป18โคตรจะเยอะ หาปะ หวาดเต็มบ้านหมดอะตรงเนี้ย แล้วเป๊ปไปทำเหี้ยว่าเป๊ปว่าแม่งไอ้เหี้ยตายเอา บิงมุ่งไอ้เหี้ยเนี่ย เวนออกฮาร์ดมาออกฮาร์ดมาช่วยทีมดีกว่าวะ ไอ้ห่า ปวดหัวพวกแม่งจริงเลย เป๊ปนี่ตัวดีเลยนะ ข้ามมาข้างหามัน ไว้นั่นแหละยอดเยี่ยม ตีป้อมแม่งไง แล้ว แล้วมันจะกางมัมมี่เพื่อไอสัตว์ โอ้ทีมอะไรของพวกมึงเนี่ย เดินหนีดิไอ้เหี้ย มาเลยครับเอา เออ โดนไหมน่ะ เออเฮ้ยจังหวะนี้ หมดทีม อะไรกันวะ อะไรกันเนี่ยเป๊ปทำไมของมัน กระล่อนกระหล่อขนาดนั้นน่ะเฮ้ย ทำไมของมันน้อยงั้นน่ะ ผมว่าผมเล่นเป็นผมว่าผมโอ้โหผมว่าผมเล่นเป็นผู้เล่นที่ดีนะนี่ไอ้สัตว์มาดิ นี่สัตว์นี่เข้าไปไว้ตาย มึงมีอะไรกูสาใส่หมดอะ ออกหามาก่อนเลยไม่ไหวแล้ว พวกสังขวานนี่มันต้องตายจริง ปากหวานหน่อยวะอะ ได้ดูฮีโร่ฝั่งนั้นหน่อยได้ดูโนแมดได้ตัวอะไรหน่อย เป๊ปแม่งก็เล่นจังหวะแบบเงาเงา เฮ้ยสวย สวยไป สวยปึ๊บ ปรับให้เร็วนอนอ่ะสวย โอ้ทีม โอ้ตายไป สวยติด โอ้เฮ้ยพวกมึงรีบจบเกิน ไปบ้ามา โอ้ไอเหี้ยววันนี้สับเลยกลัวแพ้จัด โอเค ครับสำหรับวันนี้Blacksmithก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ กันไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวต่อไปผมจะมาเล่นตัวอะไรเราจะมาดูกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ